สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าและบริการด้านอุตสาหกรรม Super Source คุณอยู่กับผมทศทิพย์สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing และ Podcast ดรมี Talk วันนี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเรื่องท่อเหล็กครับ เป็นท่อเหล็กเกี่ยวกับงานโครงสร้างและงานระบบ ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นฝ่ายช่างผู้รับเหมา ผู้จัดการ คนตรวจรับโครงการหรือเจ้าของก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับงานทำงานเรื่องเหล็กเนี่ยต้องเจอกับปัญหาที่น่าปวดหัวอย่างเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพ หรือคุณอาจจะเจอกับปัญหาอายุการใช้งานที่สั้นสร้างความปวดหัวต่างๆ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้างาน หรือว่าพอจบงานไปแล้ว คุณก็อาจจะต้องนั่งตามเช็ดตามล้างตามเก็บแก้ปัญหาจากท่อเหล็กอยู่ดีครับ ในวันนี้นะครับผมอยากแนะนำให้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญในการผลิตท่อเหล็กครับซึ่งมีประสบการณ์ยาวนานกว่า 50 ปี มีสินค้าที่หลากหลายนะครับอัดแน่นไปด้วยคุณภาพเลยครับสามารถตอบสนองได้ทุกความต้องการในการใช้งาน การันตีนะครับด้วยมาตรฐานทั้งมาตรฐานภายในประเทศและมาตรฐานจากต่างประเทศกำลังการผลิตรวมนะครับมากกว่า 450,000 ตันต่อปีเลยครับมีจัดจำหน่ายทั้งท่อเหล็กสำหรับงานโครงสร้างและระบบท่อนะครับโดยอยู่บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่ามาตรฐานเชี่ยวชาญบริการเป็นมิตรครับและบริษัทที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับคือบริษัท Pacific Pipe จำกัดมหาชนนั่นเองครับ Pacific Pipe เนี่ยเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมสำหรับการผลิตและการจัดจำหน่ายท่อเหล็กในประเทศไทย พร้อมตอบสนองทุกจินตนาการ ส่งมอบประสบการณ์ และสร้างมาตรฐานใหม่ของงานเหล็กให้เป็นจริงขึ้นมาได้ครับสำหรับมาตรฐานที่ Pacific Pipe ได้รับนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเป็นมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันมากครับก็คือมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอกนั่นเอง ต่อมานะครับคือมาตรฐานระดับสากลที่ผู้ใช้ต้องการก็คือพวก MIT หรือว่ามาตรฐาน Made in Thailand ที่รับประกันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานได้รับการผลิตจากประเทศไทย มาตรฐาน JIS เป็นมาตรฐานที่รับรองผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่น มาตรฐาน UL เป็นมาตรฐานสำหรับการรับรอง Metallic Sprinkler Pipe หรือพวกสปริงเกอร์ที่เป็นท่อเหล็ก มาตรฐาน FM Approved เป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์สำหรับ Automatic Pipe Sprinkler หรือว่าระบบหัวฉีดดับเพลิงอัตโนมัติครับผม นอกจากนี้นะครับ Pacific Pipe ยังตรวจสอบสินค้าในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนเลยครับ โดยมีห้องแลบที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 17025 โดยมีทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญควบคุมและดูแลตลอดกระบวนการผลิต มั่นใจได้นะครับว่าท่อเหล็กทุกชนิดที่ออกจาก Pacific Pipe เนี่ยจะเต็มไปด้วยคุณภาพและความใส่ใจครับ แล้วคุณรู้กันไหมครับว่าท่อเหล็กแต่ละชิ้นงานเนี่ยกว่าจะกลายเป็นท่อเหล็กที่มีความสมบูรณ์แบบขนาดนี้ต้องผ่านกระบวนการอะไรกันบ้าง เรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกหลังจากได้รับทราบความต้องการจากลูกค้าแล้ว Pacific Pipe จะทำการตรวจสอบความกว้างความหนาคุณสมบัติทางกลและส่วนประกอบทางเคมีของวัตถุดิบเพื่อให้ได้เหล็กที่เหมาะสมแก่การใช้งานมากที่สุดโดยผู้เชี่ยวชาญกันก่อนครับ เมื่อรู้คุณสมบัติแล้วนะครับ เขาจึงทำการซอยเหล็กม้วนให้ได้ขนาดหน้ากว้างของท่อเหล็กที่ต้องการผลิต จากนั้นจึงนำเหล็กที่ถูกซอยแล้วเนี่ยเข้าเครื่องจักรเพื่อคลายเหล็กออก และตัดปลายเหล็กม้วนซอยให้เรียบ ต่อด้วยการเชื่อมปลายเหล็กม้วนซอยแต่ละลูกเข้าด้วยกัน ขั้นตอนต่อมาคือการสะสมเหล็กม้วนซอยเพื่อความต่อเนื่องของกระบวนการรีด หลังจากพร้อมแล้วจึงเริ่มขึ้นเหล็กม้วนซอยให้เป็นรูปทรงกลม การขึ้นรูปเนี่ยใช้การเหนี่ยวนำความร้อนผ่านกระแสตกคร่อม ด้วยความต้านทานของไฟฟ้า ขอเหล็กจะร้อนเป็นสีแดงและเริ่มหลอมละลายครับ เมื่อเหล็กพร้อมแล้วนะครับ จึงใช้ลูกรีดเพื่ออัดตะเข็บให้ติดกัน ตรงนี้เองถ้าหากเป็นการผลิตท่อโครงสร้างจะมีการใส่ตะเข็บนอก แต่ถ้าเป็นงานสำหรับท่องานระบบจะใส่ตะเข็บทั้งนอกและใน พอเขาทำการใส่ตะเข็บเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบมาตรฐาน โดยวิธี Eddy Current Testing หรือการตรวจสอบผิว โดยใช้กระแสไหลวน ซึ่งการตรวจสอบแบบนี้จะไม่ทำลายพื้นผิวของวัสดุหลักที่โดนตรวจสอบครับ หากงานผลิตที่ถูกตรวจสอบแล้วได้มาตรฐาน จะนำไปอบตะเข็บเพื่อให้เนื้อเหล็กกลับมาเนียนเรียบเป็นปกติ และตรวจสอบความสมบูรณ์ของเนื้อเหล็กบริเวณตะเข็บท่อซ้ำอีกครั้ง จากนั้นนะครับจึงนำท่อเหล็กไปปรับเปลี่ยนขนาดและขึ้นรูปทรงตามที่ต้องการ แล้วตัดท่อตามความยาวที่ต้องการ แต่ก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะต้องเกิดการลบคมที่ปลายท่อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การใช้งานนั้นปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้นสำหรับท่องานระบบจะถูกนำมาทดสอบแรงดันน้ำเพื่อตรวจสอบการรั่วซึมที่อาจเกิดขึ้นได้ และหากการตรวจสอบทั้งหมดผ่านมาตรฐานแล้ว จะมีการพิมพ์รายละเอียดของเหล็กลงบนท่อก่อนนำส่ง และเมื่อท่อเหล็กพร้อมแล้วนะครับจะถูกจัดเก็บและนำส่งถึงมือผู้ใช้งานอย่างปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังกังวลว่าท่อเหล็กเนี่ยเกิดการผุกร่อนแน่ๆเลยหรือว่าสนิมขึ้น Pacific Pipe ครับเข้าใจความกังวลเหล่านี้ ผลิตภัณฑ์ท่อเหล็กทั้งหมดเนี่ยเขาจึงมาพร้อมกับบริการเคลือบโลหะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็ยืดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการชุบสังกะสีแบบจุ่มร้อน หรือการเคลือบผิวท่อเพื่อป้องกันสนิม ซึ่งนอกจาก 2 วิธีนี้แล้ว Pacific Pipe ยังมีการเคลือบท่อเหล็กด้วยวิธีอื่นๆ เช่น การเคลือบด้วยการทาสี หรือจะเลือกใช้ท่อเหล็กเคลือบสารกันสนิม MAZ หรือ MAS เป็นการใช้แมกนีเซียมอลูมิเนียมและสังกะสีร่วมกัน สามารถป้องกันการเกิดสนิมและป้องกันสนิมลุกลามและกัดกร่อนได้เป็นอย่างดี จากขั้นตอนการผลิตท่อเหล็กนะครับไปจนถึงขั้นตอนการเคลือบเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการตรวจสอบอยู่อย่างสม่ำเสมอเลย ซึ่งการตรวจสอบเหล่านี้นะครับทำให้ท่อเหล็กที่ได้เนี่ยจะมีมาตรฐานและคุณภาพระดับสูงที่สุด ซึ่งเป็นไปตามแบบฉบับของ Pacific Pipe นั่นเองครับ อย่างที่เกริ่นไปเบื้องต้นนะครับ นอกจากความเชี่ยวชาญในการผลิตท่อเหล็กแล้วเนี่ย Pacific Pipe ยังมีการผลิตอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ใช้สำหรับในงานโครงสร้างและงานระบบที่น่าสนใจอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็กกลม ท่อเหล็กสี่เหลี่ยมจัตุรัส ท่อเหล็กสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหล็กรูปตัวซี ท่อเหล็กดำ ท่อเหล็กเคลือบสังกะสี ท่อเหล็กชุบสังกะสี ท่อเหล็กเคลือบสีรองพื้นกันสนิม และเหล็กแผ่น หรือถ้าใครนะครับต้องการเหล็กที่ทนทานนะครับเพื่อไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น เช่น Rack Pallet นั่งร้าน อุตสาหกรรมเกษตรยานยนต์ คัสซีรถบรรทุก ทาง Pacific Pipe นะครับก็สามารถตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้ครับ และหากใครกำลังมองหาท่อเหล็กที่มีขนาดพิเศษนะครับ มีขนาดแต่ 4 นิ้วขึ้นไป หรือว่ามีความหนาตั้งแต่ 6 นิ้วขึ้นไปเนี่ย แล้วไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาด แต่ Pacific Pipe มีพร้อมให้บริการคุณ Pacific Pipe นะครับพร้อมให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัสดุการออกแบบ ไปจนถึงการผลิต และไม่ว่าท่อเหล็กที่ผลิตเนี่ยจะเป็นการผลิตตามสั่งหรือ Steel Solution ทุกการผลิตของ Pacific Pipe จะมีมาตรฐานครอบคลุมทุกความต้องการ คุณจึงมั่นใจได้เลยครับว่าคุณภาพของสินค้าและบริการเนี่ยจะส่งมอบถึงมือคุณได้สมกับแนวคิดของเขาที่ว่ามาตรฐานเชี่ยวชาญบริการเป็นมิตร สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice ครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการอุตสาหกรรม ถ้าคุณสงสัย คุณอยากเห็นอะไรอยากพูดคุยกับเราทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปครับ เรายังมีโปรโมชั่นดีๆจากเว็บไซต์ factoryeasy.com ด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ